สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับ วันนี้ครับ ผมก็มาอยู่ที่ บูธ TOYOTA ในส่วนของชุดตกแต่งแท้จากญี่ปุ่น Modellista นั่นเองนะครับผมก็อยู่ในงาน Fast Auto Show ปี 2022 นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูคันจริง คันตกแต่งชุดตกแต่งแท้จากญี่ปุ่น Modellista จากทาง TOYOTA กันเนาะว่าแต่ละรุ่นเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมคันนี้เลยก็คือ TOYOTA Camry นั่นเองนะครับผมรายละเอียดก็จะเห็นได้ว่าชุดตกแต่ง Modellista เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ต รอบคันนะครับผม งานดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วน ที่เป็นสีเดียวกับสีตัวถังนะแล้วก็จะตกแต่งตัดด้วยส่วนของโครเมียมนั่นเองเดี๋ยวเราไปดู ราคาคร่าวๆกันเลยดีกว่า คันนี้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมสำหรับ Camry Modellista นะก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังแล้วก็สปอยเลอร์บนฝากระโปรงมูลค่าครับ 41,000 บาท สวยงามสปอร์ตหรูหราขนาดไหนอ่ะดูกันอีกที นะครับก็จะเห็นได้ว่างานออกแบบในส่วนของชุดสเกิร์ตของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นลิ้นยื่นๆมาหน่อยนะเดี๋ยวให้ดูด้านข้าง แล้วก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ในส่วนของคำว่า Modellista อยู่ตรงนี้ด้วย เนาะสวยงามทีเดียว คันนี้ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตข้างด้วยมันก็จะแบบไม่ได้เรียบๆนะมันจะมีความเว้า ความสปอร์ตอยู่นะครับ ใครที่ใช้ Camry หรือสนใจก็ สามารถ ติดตั้งชุดแต่งนี้ได้เลยเนาะมีสเกิร์ตหลังด้วย เดี๋ยวพาไปดูสเกิร์ตหลังนิดนึง ดูสเกิร์ตหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานออกแบบของเขาเนี่ยมันจะเป็น สีเดียวกับตัวถัง นะครับผมสีขาวนั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของการตกแต่งด้วยโครเมียมตรงนี้เนาะพาไปดูใกล้ๆแล้วก็จะมี ด้านบนตรงนี้นะครับผมเป็น ducktail สปอยเลอร์ด้านหลัง ทรงแบบ เรียบหรูหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังกันเต็มๆนิดนึงนะครับว่าคันนี้ แต่งออกมาแล้วเป็นยังไง สวยงามขนาดไหนนะครับผม ดูกันแบบรอบคันเลยดีกว่า ถัดจากเจ้า Camry ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง อเนกประสงค์ PPV ยอดนิยมนั่นก็คือ TOYOTA Fortuner นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็ได้รับการ ตกแต่งด้วยชุดตกแต่ง Modellista รอบคันเช่นกันนะ ด้านท้ายเพื่อนก็จะเห็นได้ว่ามีการ เสริมความสปอร์ตนะครับผมด้วยสเกิร์ตด้านหลัง แล้วก็มี ตัวป้าย Modellista อยู่ตรงนี้นะ สเกิร์ตด้านหลังก็เป็นสีเดียวกับตัวถังตัดด้วย สีดำเงานะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อด้วย ให้ดูล้อนิดนึง ล้อ Modellista นะ เป็นแบบ two-tone นะครับผมสีดำปัดเงาสีเงินนั่นเอง คันนี้มีสติ๊กเกอร์คาดบริเวณชายประตูข้างด้านล่างด้วยนะ เดี๋ยวไปดู ด้านหน้านิดนึง ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม กับชุดตกแต่ง Modellista นะ ก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของ Fortuner เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมสเกิร์ตหน้าเนี่ยโอ้โหเท่มากๆ ลองดูนะครับผม ชิ้นส่วนนี้นะ สีขาว ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีโครเมียมนะ แล้วก็มีป้ายตัว Modellista ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนครับ นี่ มีตัวอักษร Modellista นะ อยู่บนบริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมโหดู เท่มากๆเลย ราคา สำหรับชุดตกแต่ง Modellista สำหรับ Fortuner ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกก็อยู่ที่ 57,620 บาทนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชุดตกแต่งกระจังหน้าสปอยเลอร์หน้าหลัง ตัวโลโก้ต่างๆที่เป็นสีดำแบบ piano black นะครับผมแล้วก็มีล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วที่ให้เพื่อนๆดูไปด้วยเมื่อกี้เนาะ สวยงามทีเดียวเนาะ ก็เรียกได้ว่า ปรับลุคอเนกประสงค์ PPV คันนี้ไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู อีก 2 คัน ในบูธ Toyota กับชุดตกแต่ง Modellista นี้กันเนาะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยพาดูกันแบบ สดๆเลยเนาะ คันนี้ก็เป็น Toyota CHR นั่นเองนะครับผมก็ มาพร้อมกับชุดตกแต่ง Modellista อีกเช่นเคยนะครับผม ก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเนาะด้านท้าย คันนี้ก็จะไม่ได้มีแบบโครเมียมตกแต่งนะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็สีดำนะครับผม คันนี้ก็มีล้อมาด้วยเนาะ ล้อก็เป็น two-tone นะครับผมสี ดำปัด เงาสีเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวดุมล้อตรงกลาง ก็มีคำว่า Modellista ด้วย สเกิร์ตด้านข้างครับ มันจะเป็นแบบแยกชิ้นติดอยู่กับส่วนของประตูนะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนั่นเองนะครับ มาดูกัน เต็มเต็มคันเนาะ คันนี้มันก็ จะมากับพื้นฐานเนาะสีขาวแต่งด้วยชุดแต่ง Modellista ค่อนข้างจะ ดุดันดูสปอร์ตมากทีเดียวนะครับ นี่ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมโหเรียกได้ว่า มันรับเข้ากับ ตัวชุดกันชนหน้าดีไซน์หน้าเดิมมากๆเลยนะครับผมคันนี้จะไม่มีโครเมียมเนาะอ่ะลองสังเกตดูจะเป็น สีดำพลาสติกด้านๆนะครับในส่วนของเจ้า CHR กับชุดตกแต่ง Modellista นั่นเองมูลค่าเท่าไหร่ เดินไปดูกันหน่อย มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังล้อแม็กนะครับผมแล้วก็ยางด้วยชุดนี้ก็อยู่ที่ 58,500 บาทนั่นเองนะครับผม ลองดูอีกทีเนาะเต็มๆ เป็นไงครับใครที่ กำลังจะจับจองเจ้า Toyota CHR แล้วชอบตกแต่ง รถ ชอบแต่งรถกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับชุดตกแต่งแท้จากญี่ปุ่น Modellista จากทาง Toyota นั่นเองนะไปดูอีกหนึ่งคันสุดท้ายในบูธ Toyota Modellista ในงาน Fast นะครับผมนั่นคือ Toyota Hilux Revo นั่นเอง คันนี้ก็เป็นตัวพื้นฐาน 4x4 นะครับผมจัดเต็มเลย Double Cab เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ ก็มากับสีขาว ตกแต่งตัดด้วยสีดำ ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตแพนด้าครับเรียกแพนด้าขาวดำขาวดำนะครับผม ไปดูรายละเอียดก่อน ว่า ตกแต่งไปมูลค่าเท่าไหร่นะครับผม ก็มีชุดตกแต่งกระจังหน้า ไฟตัดหมอกสปอยเลอร์หน้าคิ้วซุ้มล้อสติ๊กเกอร์โลโก้ทั้งหมดก็ 35,900 บาท นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไล่ไปดูมีกระจังหน้าแต่งด้วยนะ นี่ สีดำดุมากๆเรียกได้ว่าตัดกับโลโก้ โครเมียมของ Toyota เนี่ยโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับ นี่ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะไม่ใช่แต่ไฟตัดหมอกนะมันก็จะเป็นลักษณะของชิ้นส่วนสีดำเงาที่ครอบเข้าไปนะครับนี่ มันก็จะเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยเนาะ ไฟตัดหมอกเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ สเกิร์ตด้านข้าง มันก็จะเป็นลักษณะเป็นชิ้นแยก นะครับผมด้านนู้น ดูเหมือนชิ้นแยกนะแต่งานดีไซน์เขาจะเป็นคนละสีกันนะเป็นสีเทากับสีดำแล้วก็มีนี่ โลโก้ Modellista นั่นเองนะครับคิ้วซุ้มล้อ ก็เป็นสีดำ เงานะครับ มันก็จะมีรายละเอียด detail นิดหน่อยตรงนี้เป็นขีดๆนะมีความแบบไม่ได้แบบเรียบไปเลยนะครับสติกเกอร์ ชายประตูเนาะ คิ้วซุ้มล้อหลังนะครับผมก็ detail คล้ายๆกัน นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอันดูด้านหลัง มีโลโก้เนาะในส่วนของคำว่า Modellista สวยงามทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่ามากันที่บูธ Toyota Modellista ในงาน Fast เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ชม ทั้ง 4 คันเลย 4 รุ่นเนาะว่าตกแต่งแล้วคันจริงเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ยังมีในส่วนของ accessory อื่นๆ จากทาง Modellista แท้ด้วยมันจะเป็นเสื้อ ตุ๊กตากระเป๋านะครับผมต่างๆก็มาพร้อมกับราคาพิเศษ เนาะ ใครสนใจครับก็อย่าลืมแวะเวียนมากันได้ที่งาน Fast Auto Show นะครับผม 6-10 กรกฎาคมนี้ครับ